โอเคครับ แล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กับรถ Benz อี สามห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม คันนี้ครับ นะครับ อดที่จะรีวิวอีกไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นที่นิยมกันจริงครับ กับระบบนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันครับ นี่ครับ ชุดลำโพงครับ คันนี้ Burmester นะครับ แล้วก็ใส่ Tweeter สามมิติครับ นะครับ ผมต้องขอรีวิวกันอีกครั้งจริง เพราะว่า รถรุ่นนี้ครับ มาใส่ตัวนี้เพิ่มนะ Tweeter สามมิติเท่านั้นครับ เสียงดีขึ้นอีกเยอะมากเลยครับ แล้วก็เป็นกระแสจริงครับ ตอนนี้ลูกค้าผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้มาติดกันเยอะจริงๆครับ นะครับ ผมกดสวิตช์ปิดเครื่องนะครับ มันหมุนเก็บครับ อ่า กดอีกที นะครับ มันหมุนเปิดนะครับ โอเค แล้วมาฟังเสียงกันครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เสียงดีจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยไม่ควรพลาดจริง นี่ครับ รายละเอียดเสียงขึ้นมาเยอะครับ ไม่ว่าจะฟังเพลงอะไรรู้สึกได้เลยว่าดีแน่นอน สวยงามด้วยครับ
Candlelight and soul forever, a dream of you and me together.
โอเค
Say you.
นี่คือการฟังเพลงครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่า รถที่ใช้รถ ใช้เครื่องเสียง Burmester นะครับ ในรถมาแล้วแบบนี้นะครับ แล้วต้องการอัพเสียงให้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ คุ้มราคาไม่ควรพลาดจริงครับ นะครับ แล้วนอกจากรถคันนี้เนี่ยนะครับ จะใส่ลำโพง Tweeter สาม ดี แบบนี้แล้วนะครับ ยังใส่ระบบดูหนังครับ ฟังเพลงนะครับ ดูทีวีดิจิตอลในรถด้วยครับ นะครับ ผมกดปุ่มแช่ครับ อ่า ระบบจะเข้ามาเลยครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ เราดู YouTube อยู่ครับ พูดง่ายว่าระบบนี้ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถจะดู YouTube นะครับ อ่า ลองดูครับ จอใหญ่ครับ ดูได้สบายเลยครับ นอกจาก YouTube แล้วนะครับ ผมถอยออกไปครับ
Woo! I'ma shut that down. Kitty cat meow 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 meow. Hit it with the heat to the heat to the house. Miss Jackson, oh she with a crown. Brand new sound, got a brand new style.
Google Map ครับ เราก็สามารถใช้ระบบนำทางของ Google Map ได้เลยครับ นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถจะไปที่ไหนเราก็ search ได้เลยครับ ซีคอนสแควร์ เห็นไหมครับ เจอเลยครับ เรา Google Map ก็ work มากครับ สำหรับรถรุ่นนี้ครับ ที่ใช้แผนที่ที่ติดมากับรถเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ยากครับ เอา Google Map เข้าไปครับ ทีเดียวจบเลยครับ นะครับ โอเค จาก Google Map แล้วนะครับ YouTube ได้แล้วนะครับ เรามาดูครับ ระบบนี้ก็ยังเข้ามานะครับ เป็นทีวีดิจิตอลได้ครับ นี่ครับ
ผลิตภัณฑ์จากอ้วยอันโอสถคัดคุณค่าสมุนไพรมาให้คุณ
อ่า เลือกช่องด้วยรีโมทได้เลยครับ
ขายกันอยู่ตามท้องตลาดในเวลานี้แม้กระทั่งขายกันตามเน็ตเนี่ย
ภาพคมชัดเลยครับอันนี้ครับ แล้วสังเกตครับจอใหญ่อลังการเลยครับแบบนี้เลยครับ
เป็นชิ้นส่วนจากศพจริง ๆแล้วเอามาทำเครื่องรางของขลังไหม คือมันพิสูจน์ไม่ได้หรอก
โอเคก็
ไอ้คือไอ้คน
คร่าวๆครับ ก็อยากจะบอกว่าท่านที่ใช้ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม แบบนี้ครับ นะครับ อัปเกรดลำโพงครับ Tweeter สามมิติครับ ดูทีวีดิจิตอลนะครับ รวมถึง YouTube Google Map นะครับ สนใจแบบนี้ครับ มาติดต่อได้เลยครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาได้ครับที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ โอเค วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ